สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่าน นะที่เข้ามารับชม ช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ผมก็จะพาสมาชิกนะ จะเอาสูตรไหนก่อนนะ สูตร10ล่างหรือสูตรหลักร้อย สมาชิก หลักร้อย ต่อจากงวดที่แล้วเนี่ยชนกันที่เลข2 2สูตรหลักร้อยตัวเดียวกับหลักร้อย2ตัว เอาหลัก10ตัวเดียวเอา หลักร้อยเทียบชน2สูตรนี้เดี๋ยวค่อยจัดพรุ่งนี้ก็แล้วกันเอาหลัก10ก็แล้วกันนะครับสมาชิกนะเอาหลัก10ก่อน10ล่างนะหลัก10ล่าง2ตัว สูตรที่1กับสูตรที่2นะสมาชิกนะ ที่แรกก็ว่าจะลงหลักร้อยนะแต่พอดีเขียนสูตรนี้ขึ้นมานะครับเป็นหลัก10ล่าง สูตรที่1 10ล่างระยะสั้นตัวเดียวเลยนะฮะกับสูตร10ล่างเด่น2ตัวมา1ตัวนะครับเทียบชนกันทั้ง2สูตรนะสมาชิกนะ ก็ให้สมาชิกพิจารณาเอาตามสูตรนะครับ10ล่าง แขนเลยนะสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกันช่องแอดทรนักคำนวณหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนคำเตือนนะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางและสมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองทุกผิดกล่าวขอโทษขออภัยนะครับ อ่ะอันนี้ สูตรที่1ในคลิปนี้นะฮะ10ล่างตัวเดียว นะครับ แล้วก็สูตรที่2ในคลิปนี้นะครับก็เป็น10ล่างแบบ2ตัวมา1ตัวนะครับก็จะมีทั้งหมด2สูตรนะครับ เอามาดู10ล่างกันก่อน10ล่าง แบบ2ตัวกันก่อนนะครับ เอามาดูฮะงวดแรกนะครับสูตร หลัก10ล่างได้6กับ8นะครับพอออก6 2ครับ6ก็มาที่หลัก10ล่าง งวดที่1นะครับ งวดที่2สูตรหลัก10ล่างนะ2ตัวมา1ตัวได้6ได้9กับ1นะครับพอออก1 1 1ก็มาที่หลัก10ล่างทั้งหลักหน่วยหลัก10เลยงวดนี้นะ ถูกงวดที่2ตอนงวดที่3ฮะงวดที่3สูตร10ล่าง2ตัวมา1ตัวได้4กับ6ครับพอออก6 7 6ก็มาที่ หลัก10ล่าง อ่ะหรือจะเป็น หลัก10ล่างคู่คี่ก็ได้นะฮะสำหรับสูตรนี้นะครับเพราะว่า มันเป็น เลขคู่คี่ในแต่ละงวดนะ เอางวดต่อมาฮะสูตรงวดที่4สูตรได้9กับ1ฮะพนออก9 1เลยนะครับก็9มาที่หลัก10นะ1ก็มาแถมมาที่หลักหน่วยเอาเฉพาะหลัก10ครับ10ล่างฮะถูกเป็นงวดที่4นะครับ ย้อนให้ดู5งวดย้อนให้ดู6งวดนะฮะสำหรับสูตรนี้ นะครับ งวดที่4นะหลัก10ล่าง2ตัวมา1ตัวได้4กับ6ครับก็ออก4 6อ่ะ วันนี้ก็มาทั้ง10หน่วย ล่างเลยนะแถมหลักหน่วยด้วย เลข6เลข4นะฮะก็มาที่หลัก10ล่างถูกงวดที่5นะถูกงวดที่5ถ้าใครชอบก็เตรียมแคปสูตรไว้นะครับใครไม่ชอบนี้กรุณามองผ่านได้เลยนะครับสมาชิกนะ เอามาต่อกันงวดที่6 10ล่าง2ตัวมา1ตัวนะฮะได้4กับ6ฮะ มันออก6 6ครับ6ฮะมาที่10หน่วยเลยนะฮะงวดนี้งวด เนี่ยมาที่10หน่วยเลย เอาเฉพาะหลัก10อีกนะครับเพราะมันเป็นสูตรหลัก10ล่างครับอ่ะถูกฮะ เอาไปดูฮะงวดที่จะถึงนี้นะครับหลัก10ล่าง2ตัวมา1ตัวนะครับได้เลขตัวไหนจะได้เลขคู่หรือเลขคี่เอาไปดูกันฮะ เนี่ยวิธีทำ แคปสูตรไว้ได้เลยนะใครชื่อชอบวิธีคิดวิธีทำครับ หลัก10ล่างนะครับ2ตัวมา1ตัวนะ นำหลักหมื่นนะครับบวกกัน2ครั้ง นะแล้วก็มาบวกหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก3ครั้ง นะครับบวกกันได้เท่าไหร่ก็มาบวกเลข9คงที่ นะครับก็จะได้นะครับ หลัก10ล่างนะ2ตัว มา1ตัวสำหรับสูตรนี้นะครับเอาบวกกันดูฮะ2บวก2ลงท้ายเลข4นะ4บวก5ลงท้ายเลข9ฮะ9บวก5ลงท้ายเลข4นะ4บวก5ก็ลงท้ายด้วยเลข9ฮะ9 9บวก9คงที่นะครับ9บวก9ก็ลงท้ายเลข8ถ้าตำแหน่งแรก8บวกเพิ่มไป2 8 9 0ได้เลข0งวดนี้นะครับสูตร หลัก10ล่าง2ตัวมา1ตัวได้8กับ0ฮะเป็นเลขคู่ฮะงวดนี้8กับ0ใครที่คิดว่า8กับ0น่าจะมาหลัก10ล่างก็แคปสูตรนี้ไว้ถ้าใครคิดว่า8กับ0ดับ10ล่างก็ มองผ่านเลยฮะไม่จำเป็นต้องมาแคปสูตรไว้ก็ได้นะฮะ เอาที่ใจสมาชิกชอบนะส่วนตัวผมชอบ0กับ8นะครับ แคปสูตรไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ8กับ0ฮะสำหรับสูตรนี้สูตรที่2ในคลิปนี้ก็คือ8กับ0นะฮะ10ล่างนะใครชอบก็จัดไปใครไม่ชอบมองผ่านนะ ลงให้งวดประจำวันที่นะครับ16นะครับทับ10ทับ66รอลุ้นกันนะฮะระหว่าง0กับ8จะมาสักตัวไหมนะครับ ทีนี้มาดูไฮไลท์ในคลิปนี้ก็คือ10ล่างตัวเดียว สูตรที่1นะครับเน้นๆนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบชนให้2สูตรนี้นะครับช่วง ท้ายๆนะครับ เอามาดูฮะงวดแรกนะ10ล่างตัวเดียวเลยนะฮะสูตรได้เลข1ฮะผลออก1 1ครับ1ก็มาที่หลัก10ล่าง ครับ ถูกงวดที่1ครับ งวดที่2นะฮะสูตร10ล่างตัวเดียวได้เลข6ฮะ ผลออก6 7ฮะ6ก็มาที่หลัก10ล่าง ครับถูกเป็นงวดที่2ครับ10ล่างตัวเดียวจะมาหรือเปล่า เอางวดต่อมาฮะ งวดที่3 10ล่างตัวเดียวได้เลข9ฮะพอดอก9 1นะครับ9ก็มาที่หลัก10ล่างตามสูตรนะครับ ถูกเป็นงวดที่3 10ล่างตัวเดียว เถียวแน่นอนฮะ งวดนี้2สูตรนี้ชนกันแค่ตัวเดียวนะฮะหลัก10ล่างทั้ง2สูตรเลยอ่ะมันจะชนกันตัวไหนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรู้ผลนะครับ งวดที่4ฮะสูตร นะครับหลัก10ล่างตัวเดียวได้เลข4ฮะพอดอก48เฮ้ย46ครับ ก็เลข4ฮะมาที่หลัก10ล่าง นะครับ ถูกเป็นงวดที่4สูตรระยะสั้น ย้อนให้ดู5งวดนะครับ10ล่างครับ อ่ะ งวดที่5นะครับงวดที่ผ่านมาสูตรหลัก10ล่างตัวเดียวเน้นๆฮะ ได้เลข6นี่ฮะมาทั้ง10ทั้งหน่วยเลยนะนี่ฮะ ออก66นะสมาชิกนะ ออก66นะครับก็เอาเฉพาะหลัก10นะครับเอาเฉพาะหลัก10ถ้ามาหลักหน่วยด้วยก็ ถือว่าแถมหมดแล้วกัน อ่ะ งวดที่จะถึงนี้นะครับ10ล่างตัวเดียวเน้นๆได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันนะสมาชิกนะไปดูกันนะนี่ครับวิธีทำแคปสูตรไว้ได้เลยใครที่ชอบวิธีทำนะครับ10ล่างตัวเดียวนะครับวิธีทำนำหลักแสน1ครั้ง มาบวกหลักหมื่น1ครั้ง มาบวกหลักร้อยบน1ครั้ง มาบวกหลักหน่วยล่าง1ครั้ง แล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าเลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลข7คงที่ผมพูดตำแหน่งผิดก็กราบขอโทษขออภัยฮะดูตามที่ผมติ๊กเนี่ย ก็ ผมทวนหลายครั้งแล้วนะครับสูตรกลัวผิดแต่เวลาผมพูดอาจจะพูดตำแหน่งผิดก็กราบขอโทษขออภัย ครับบวกกันดู7บวก2ลงท้ายเลข9 9บวก2ลงท้ายเลข1 1บวก6ลงท้ายเลข7 7บวก6นะครับ7บวก6ลงท้ายเลข3 3บวก7คงที่3บวก7คงที่ลงท้ายเลข0ฮะ10ล่างตัวเดียวสูตรนี้ได้เลข0ฮะสมาชิกแคปสูตรไว้ใครชอบเลข0ที่10ล่าง แคปไว้ได้เลยนะ ไม่ชอบเลข0มองผ่านครับ <coughs> ทีนี้เดี๋ยวไปเทียบชนให้ มันชนกันที่ตัวไหนวันนี้10ล่างตัวเดียวนะ0คอรอ ถามผมว่า แอดชอบไหมเลข0ชอบสิฮะชนกันหลายสูตรนะครับ ถ้า0มาก็วางไว้ที่หลัก10ล่างนะครับงวดประจำวันที่ 16/10/66 รอลุ้นกันทีนี้ผมชนให้นี่ฮะ ชนให้2สูตร นะครับ ที่10ล่าง อันนี้10ล่างแบบ2ตัวมา1ตัวอันนี้10ล่างตัวเดียว นะครับทีนี้มันชนกันฮะที่เลข0นะฮะถ้าตัวชนไม่มาก็คือ8มานะสมาชิกนะตามนี้เลยผมชนให้เรียบร้อยแล้วใครชอบก็จัดไปใครไม่ชอบมองผ่านขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับ พรุ่งนี้เจอกันกับสูตรหลักร้อยบน นะครับเทียบชนให้2สูตรนี่ฮะสูตรกลับต่อจากงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ